สวัสดีครับ คลิปนี้ขอตอบคำถาม FC ที่ถามกันมามากเลยนะครับ ทั้ง FC ที่เป็นตำรวจและก็เป็นประชาชน เกี่ยวกับคำสั่งหรือคำพิพากษาของศาลปกครองกลางนะครับ ซึ่งมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 27 กันยายน 66 ที่ผ่านมา ให้เพิกถอนแบบของใบสั่งของเจ้าพนักงานจราจรที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเอามาใช้เนี่ยทั้งแบบที่ 1 และแบบที่ 2 ย้อนหลังไปถึงปี 63 รวมถึงให้ยกเลิกนะครับ กำหนดอัตราค่าปรับที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ออกกำหนดไว้นะฮะก็มีผลย้อนหลังไปด้วยถึงปี 63 ตอนนี้ก็ว้าวุ่นเลยฮะสับสนโอลหม่านกันไปหมดเลยว่าเอ้ยแล้วยังไงแน่ไอ้ที่เสียค่าปรับไปแล้วจะทำยังไง หรือว่าที่รับใบสั่งอยู่จะไม่ต้องทำอะไรกันใช่ไหมเดี๋ยวมาฟังคำตอบกันครับอย่างนี้ครับคำพิพากษาของศาลปกครองกลางนี้นะครับให้เพิกถอน2อย่างนะครับ1แบบของใบสั่งของเจ้าพนักงานจราจรที่สำนักงานชาติออกไว้ตั้งแต่ปี 63 มี2แบบ แบบแรกคือที่ไปเขียนน่ะตำรวจจราจรไปเขียนแล้วก็ไปยื่นให้กับท่านกับตัว อันที่2ไอ้ที่ส่งไปให้ตามบ้าน ส่งไปรษณีย์ตอบรับ ทั้ง2แบบเนี่ยศาลบอกว่าที่ให้เพิกถอนเนื่องจากว่าด้านหลังหรือในใบสั่งเนี่ยไม่ได้มีข้อที่อะไรครับเปิดโอกาสให้ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าฝ่าฝืนกฎหมายจราจรได้ต่อสู้หรือได้ปฏิเสธว่าเขาเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเขาไม่ได้อะไรคือไม่เปิดโอกาสนั้นรูปแบบของใบสั่งเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายให้เพิกถอนให้เพิกถอนย้อนหลังไปถึงปี 63 ด้วยนะครับต่อมาครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยไปออกนะครับกำหนดอัตราค่าปรับว่าความผิดนี้ต้องเสียค่าปรับเท่าไหร่อะไรเงี้ยศาลก็บอกว่าให้ยกเลิกไอ้ประกาศระเบียบตัวนี้ใช้ไม่ได้ครับเพราะอำนาจในการกำหนดอัตราค่าปรับเนี่ยครับเป็นดุลพินิจของพนักงานสอบสวนเป็นดุลหมายความว่าร้อยเวรจะเป็นคนกำหนดเองว่าจะปรับเท่าไหร่ไม่ใช่มากำหนดอย่างนี้มันไม่ใช่นะนี่ก็สองอย่างที่ศาลยกเลิกผลของกฎหมายครับอย่างนี้นะครับ คำพิพากษานี้ยังเป็นคำพิพากษาของศาลปกครองกลางหรือศาลชั้นต้นยังจะต้องมีการอุทธรณ์นะครับต่อสู้ไปในศาลปกครองสูงสุดอีกดังนั้นครับผลของคำพิพากษาเนี่ยยังไม่ถูกบังคับใช้จนกว่านะครับตำรวจจะไม่อุทธรณ์สำนักงานชาติถ้าไม่อุทธรณ์คดีถึงที่สุดเด็ดขาดก็มีผลบังคับใช้แต่ถ้าสำนักงานแห่งชาติอุทธรณ์ก็ต้องไปรอว่าศาลปกครองสูงสุดเนี่ยจะมีคำพิพากษาว่าไงดังนั้นครับแม้จะมีคำพิพากษาออกมาแล้วแต่ยังไม่ถึงที่สุดนะครับยังต้องถือปฏิบัตินะถือว่าของเดิมยังมีผลบังคับใช้ อยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับท่านอาจารย์นะครับท่านผู้พิพากษาท่านสันติผิวทองคำเนี่ยซึ่งผมไปอ่านบทความท่านมาแล้วก็เป็นประโยชน์มากท่านก็เป็นอดีตพนักงานสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ท่านก็ได้เขียนไว้ในเรื่องนี้นะครับแล้วก็พวกเราที่เป็น FC เป็นตำรวจก็ไปหาอ่านเอานะครับท่านบอกว่าถึงแม้ว่าคำพิพากษายังไม่เป็นที่สุดก็ตามแต่นับจากนี้ไปเนี่ย ตำรวจเองควรจะต้องทำอะไรนะครับเพื่อไม่ให้มันอะไรครับไปซ้ำรอยอันแรกครับ แบบของใบสั่งเนี่ยนะครับที่ศาลบอกว่า คุณไม่เปิดโอกาสให้เขาได้ต่อสู้ ก็ควรจะเพิ่มข้อความที่จะเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ปฏิเสธหรือต่อสู้ อาจจะพิมพ์นะครับเป็นอะไรครับเป็นตายางนะครับ เป็นหมึกสแตมป์พิมพ์ไปเพิ่มเติมไปด้านหลัง เพื่อให้แบบที่ 1 และแบบที่2เนี่ยมันไม่ขัดต่อบทบัญญัติของกฎหมาย หรือเป็นการเปิดโอกาสตามรัฐธรรมนูญอันที่2ครับเรื่องของอัตราค่าปรับเนี่ยอันนี้ผมเห็นด้วยเลยนะครับ คุณไม่ควรจะไปยึดโยงกับข้อสั่งการหรือระเบียบของสำนักงานแห่งชาตินะครับ ต้องเปิดโอกาสให้พนักงานสอบสวนใช้ดุลพินิจในการเปรียบเทียบปรับตามอำนาจหน้าที่ของคุณ ผมบอกเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผู้บัญชาเนี่ยไม่ไว้วางใจลูกน้องตัวเอง ไปกำหนดอัตราค่าปรับ ซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ย เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องในส่วนตัวผมมอง การกำหนดอัตราค่าปรับเป็นดุลพินิจของพนักงานสอบสวนที่จะกำหนดไม่เกินกรอบของกฎหมาย ดังนั้นพนักงานสอบสวนครับต่อไปนี้คุณก็เปรียบเทียบปรับไปตามอำนาจหน้าที่ของคุณ ตามกฎหมายแม่ ตามกฎหมายใหญ่นะครับ ระเบียบแห่งชาติคุณก็อาจจะยึดโยงระดับหนึ่งเพราะว่าคำพิพากษาออกมาในส่วนนี้สำหรับประชาชนครับประชาชนนะฮะฟังนะครับ คำพิพากษานี้ยังไม่ถึงที่สุดนะครับ ยังมีผลบังคับใช้ตามเดิมต่อไป นะครับ แม้แบบของใบสั่งจะไม่ถูกกฎหมาย แต่ไม่ได้หมายความว่าผู้ขับขี่รถไม่ได้ทำผิดกฎหมายนึกออกไหมครับ มันมีวิธีการที่จะเอาผู้ทำผิดมาลงโทษอยู่แล้วนะครับ นอกจากการออกใบสั่ง อาจจะเป็นออกเป็นหมายเรียกดังนั้นอย่าไปดื้อดึงนะฮะเรื่องของแบบนะครับ เรื่องของแบบใบสั่งเนี่ยก็ถ้าดีที่สุดคืออย่าทำผิดกฎหมาย ถ้าทำผิดก็ต้องไปชำระค่าปรับ เมื่อไปชำระค่าปรับพนักงานสอบสวน พึงใช้ดุลพินิจของท่านตามกฎหมาย อย่าไปแอบอิงกับที่บอกว่าข้อหานี้ต้องเสียเท่าไหร่ อย่าไปงั้นใช้ดุลพินิจของคุณตามกฎหมายนะครับ วันนี้เอาไว้สั้นๆเท่านี้ สวัสดีครับ